สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนนะคะ วันนี้ดัชชีตาจะพาทำแกงอ่อมกะปูเด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็สิเฮ็ดน้ำพริกไอ้สิเอ่อเฮ็ดปลาเตรียมไว้นะคะ แล้วก็แช่ช่องฟรีซไว้นะคะอ่าเฮ็ดเอาเอาแต่เนื้อปลาไหมคะไว้ ไว้ถ้าแกงไตปลาก็ได้ เวลาเราสิป่นก็ป่นได้จั่งซี้แหมค่ะ เหมือนกับอ่าแต่ว่าดัชชีตาสิเอาไปทอดบ่บ่บ่ย่าง เพราะว่า อ่าทางพี่การย่างการปิ้งนี่มันไอ้นี่ไหมคะ เดี๋ยวก็เฮ็ดแล้วก็เราก็สิแกะเอาแต่เนื้อปลาแล้วก็แช่ช่องฟรีซไว้นะคะ เวลาเราสิอยากเฮ็ดกินเฮ็ดป่นเฮ็ดหยังเราก็เอาออกมาได้นะคะ เฮ็ดน้ำพริกมื้อนี้สิเฮ็ดน้ำพริกนะคะเฮ็ดน้ำพริกปลาเอาไว้ถ้ากินโดนๆนะคะตำแห้งๆนะคะ แล้วก็อ่อมอีกะปูนะคะ ปูเนี่ยก็สิบ่อ่อมเบิดดอกค่ะสิเอาไว้เฮ็ดปูดองนำแหมค่ะ เอาไว้ถ้าใส่ตำบักหุ่งยามอยากกินตำบักหุ่งเนาะ โอเคนะคะ ว่ามีส่วนผสมมีผักอิหยังเนาะเนี่ยก็ผักนี่แหละ เดี๋ยวดัชชีตาสิเก็บนำนี่ล่ะ <laughs> ผักริมรั้วสวนโอเหยาะของดัชชีตานี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ โอเคนะคะ เรามาเก็บผักกันเนาะ อันนี้ก็โหระพาใบกะเพรานะคะ เดี๋ยวไปดูสวนของดัชชีตานะคะ บะเขือนะคะ ส่วนผสมกับไอ้ไอ้แกงอ่อมกะปูเด้อค่ะ สิใส่ใบผักไทรบ้านเฮาเนี่ยมะระขี้นกแล้วก็ใส่บะเขือนะคะ ตะไคร้อ่ะเบิ่งเบิ่งมะระของดัชชีตานะคะมะระขี้นก ดกมากค่ะ สุกแล้วสุกก็มีเม็ดมันหล่นลงอ่ะ เดี๋ยวค่อยเก็บเอาค่ะเบิ่งเบิ่งหน่วยหลายๆที่มันเป็นที่มันเป็นการแบบนี้เพราะว่าดัชชีตาเก็บใบมันไปแช่แข็งไว้แล้วนะคะ เก็บเป็นบางส่วนนะคะ เดี๋ยวต่อไปเอาลูกมันเดี๋ยวสิไอเก็บเข้าตู้เย็นนะคะ คือกัน เก็บเข้าช่องฟรีซเลยนะคะ ไว้ถ้ากินเนาะเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวไก่มะระก็ได้ใส่ขมนิดนึงนะคะ แล้วก็พริกนะคะพริกกับขี้โลกะเลียงเนี่ยพริกกะเหรี่ยงเนี่ยเอาไปเป็นลูกโดดนะคะ แล้วก็บักเขือ เดี๋ยวบักเขืออยู่ข้างนอกนะคะบักเขืออยู่ข้างนอกนี่มะเขือนะคะ ตะไคร้อยู่นี่ ตะไคร้นะคะ มะเขือดกค่ะ มะเขือลูกดก แต่ผิวไม่สวย แต่ข้างในดีนะคะนี่ดกค่ะ นะ เดี๋ยวเราเก็บผักกันแล้วไปดูวิธีการทำนะคะ อ่าเก็บผักได้มาครบแล้วเด้อค่ะเด้อ บักเขือ อ่าตะไคร้แล้วก็ อ่าใบโหระพาใบกะใบกะเพราแล้วก็พริกขี้หนูแล้วก็ ผักไทรนะคะยอดงามงามพี่น้องเอ้ยสะออนหลาย ก็เลยหน่วยอ่อนมันเนาะ อ้าวนี่นะคะ เดี๋ยวดัชชิตาไปเอากระเทียมกับหอมแดงมาเนาะ นะคะเดี๋ยวก็สิเฮ็ดให้เบิ่งว่าหน้าตามันจะเป็นแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ อ่า ไอ้แกงอ่อมกะปู บรรยากาศฮอลแลนด์นะคะ แต่ว่ารสชาติสิร้อยเอ็ดบ่เดี๋ยวรอเบิ่งนะคะ เครื่องแกงนะคะเฮาโขลกสดเลยนะคะ มีกระเทียมมีหอมแดงนะคะแล้วก็มีพริกแห้งนะคะแล้วก็ตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูดนะคะซอยใส่ไปโลดนะคะไอ้ตะไคร้นะคะใส่หลายแซ่บหลายเด้อค่ะสมุนไพรเด้อค่ะตำโขลกร่วมกันเด้อค่ะพี่น้องบัดนี้ พอเดือดได้ประมาณห้านาทีนะคะเราเอาผักไอ้ที่ เอาพวกไอ้ที่มันเป็นหัวแม่ค่ะพวกมะเขือพวกเอ่อมะระนะคะลงไปนะคะ ลงไป ฟองกำลังปรุงนะคะ เอาลงไปก่อนนะคะแล้วก็ปิดฝาไว้นะคะให้ ให้มะระแล้วก็ มะเขือนะคะมันเปื่อยนิดนึงนะให้มันสุกนิดนึง แล้วเราค่อยเอาผักลง นี่ค่ะที่ดัชชิตาบอกว่าไอ้ของคาวทุกอย่างนะคะ เราต้องใส่น้ำนิดนึงเพราะว่าน้ำปูมันหลายอยู่แล้วไหมคะ ใส่น้ำนิดนึงน้ำปูมันหลายอยู่แล้วแล้วก็เฮ็ดให้มันร้อนเฮ็ดให้หม้อร้อนซื่อๆไหมคะแล้วก็เอาเครื่อง ที่เราตำเครื่องแกงอะไหมคะลงก่อนให้มันกลิ่นมันหอมให้กลิ่นเครื่องแกงออกก่อนบัดนี้เราจั่งเอาไอ้น้ำปูลงไหมคะ เราจั่งเอาไอ้มันปูลงแล้วก็ ปล่อยมันเดือดแล้วก็เราก็ใส่ผักที่ว่าไอ้ที่มันเป็นพวกหัวพวกบักเขือพวกบักพริกลูกโดดพวกนี้เอาใส่มันสุกก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยใส่ ไอ้นั่นไอ้ ทีนี้ก็ตามไปด้วยน้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้า สองช้อนก็สองช้อนก็พอนะคะน้ำปลาร้าต้มสุกนะคะ เพราะว่าที่นี่เราก็กินน้ำปลาร้าต้มสุกนะคะ น้ำปลาร้าสำเร็จนะคะ แล้วก็ใส่ผักนะคะใส่ผักแล้วก็ยกลงนะคะ บ่ต้องให้ผักมันสุกหลาย เมื่อกี้เอากะเพราโหระพา ลงไปนะคะแล้วก็ตามไปด้วย ใบมะระนะคะ ซิมเบิ่งแล้วจ้ะพี่น้องแซ่บแซ่บ จะแม่นคิดฮอดบ้านหลาย อืม เบิ่ง อ่อมกะปูของดัตชี่ตาไหมคะหน้าตามันเป็นจั่งซี้ล่ะ ผักนี่เอาลงปิดเลยค่ะ ปิดเตาเลยค่ะ เพราะว่ามันสุก ผักนะอย่าให้มันเปื่อยหลายมันสิบ่แซ่บ นี่นะคะ ปิดเตาแล้วนะคะ อืม อื้อหือ สุดยอด ผักไส่ก็บ่ขมปานใดเดะ ผักไส่อะ อืม สุดยอดเลยค่ะ สุดยอด สุดยอดพี่น้องเอ้ย สุดยอดค่ะ คันมีฮวกเนาะ มีฮวก มี อู้ แมงละง่ำ มีหยังแหน่เนี่ย เนาะ มีไอ้อัน แมงน้อยๆ พวกแมงอิหยังตับเต่าตับเต่าอะเนาะ แซ่บเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ดัตชี่ตาก็สิเฮ็ดไอ้ ไอ้ปูส่วนหนึ่งดัตชี่ตาเฮ็ดไอ้ปู เอ่อ ปูดองนะคะ แล้วก็ปูดองบ่ยากเด้อค่ะ ใส่น้ำปลาแล้วก็แล้วเลยค่ะ ล้างให้สะอาดใส่น้ำปลา ต่อไปดัตชี่ตาก็สิเฮ็ดน้ำพริกนะคะ ปลาที่เอาไว้นะคะ ที่เตรียมไว้เด้อ แต่ว่าตอนนี้ขอกินอ่อมปูก่อน อดบ่ไหวค่ะ เดี๋ยวมันสิยาวโพด เอาคลิปต่อไป เอาคลิปนี้ คลิปอ่อมปูก่อนนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเฮ็ดปลานะคะ เฮ็ดไอ้น้ำพริกปลาไว้เด้อ เดี๋ยวว่าสูตรมีอิหยังแหน่ เดี๋ยวขอกิน ขออนุญาตกินก่อนเด้อค่ะเด้อพี่น้อง